ทำไมกูกับมึงถึงรวยต่างกัน เวลางาน มึง เล่น Facebook จิบกาแฟไม่ตั้งใจทำงาน มึงเลยต้องทำ โอ ที กูรีบทำงานให้เสร็จ พยายามเลี่ยง โอ ที จะได้มีเวลาหลังเลิกงาน หลังเลิกงาน มึงไปกินเหล้ากับเพื่อน กูศึกษาวิธีการทำหมูย่างผ่าน YouTube และทดลองทำ วันเสาร์อาทิตย์ มึงนอนตื่นสายเดินห้างไปเที่ยวต่างจังหวัด กูนอนตื่นเช้าลองเอาหมูปิ้งไปขายที่สวนลุม แรกๆลูกค้าก็ยังไม่ชอบ ก็พยายามปรับปรุงสูตรเรื่อยๆ วันหยุดเทศกาล มึงจัดเที่ยวต่างจังหวัดไปกินเหล้า กูศึกษาวิธีการทำสติ๊กเกอร์ไลน์และหัดผ่านช่องทาง YouTube หลังกลับจากเที่ยว มึง เงินหมด กูได้ช่องทางการหาเงินเพิ่ม ลองทำสติ๊กเกอร์ไลน์ไปให้เขาเพื่อพิจารณาขาย ผ่านไป สองสาม ปี มึงก็ยังใช้ชีวิตแบบเดิมๆที่เต็มไปด้วยข้ออ้าง ไม่พร้อมบ้าง ขาดเงินลงทุนบ้าง รอโอกาสบ้าง กู ธุรกิจหมูปิ้ง กูปรับปรุงสูตรจนคนชอบ มีคนขอซื้อไปขายต่อ กูไม่ต้องไปยืนปิ้งขายเอง กูแค่หมักหมูเสียบไม้ส่ง ธุรกิจสติ๊กเกอร์ไลน์อันแรกก็ยังไม่โดนรายได้น้อย กูเลยลองทำอีก สองสาม แบบจนกระทั่งมันติดตลาดและกลายเป็น passive income ผ่านไปสิบปี มึงมองกู เฮ้ย มึงนี่โชคดีว่ะ มีโอกาสเข้ามาในชีวิตตลอด เฮ้ย ถามจริงเหอะ มึงเอาเวลาที่ไหนไปทำวะ ถ้ากูมีเวลาแบบมึงได้คงจะดี เฮ้ย คนเรานี่บุญต่างกันจริงๆ มึงคงทำบุญมามาก ชีวิตนี้มึงเลยเฮงๆ แต่กูมองมึง ฮู้ฮู้มึงไม่รู้หรอกว่ากว่ามาถึงจุดนี้กูต้องทุ่มเทอะไรลงไปบ้าง เวลาที่มึงชมกู กูก็หันไปยิ้มอ่อนๆ และเดินจากไปเพื่อสร้างรายได้ของกูต่อ จัดทำและให้เสียงโดยแบงค์สุภกิจ เพจเลิกเป็นมนุษย์เงินเดือนซะ